สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นายสมควรธนารี เกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ลงพื้นที่เยี่ยมสวนมะพร้าวน้ำหอม ของนายพงศักดิ์ ทองจุธา อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลหนองข่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งได้เริ่มปลูกมะพร้าวน้ำหอมตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในพื้นที่ทั้งหมด สิบหก ไร่ ระยะที่ปลูก หกคูณหก เมตร โดยเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งแรก ช่วงเดือนธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเก็บเกี่ยวผลผลิตเดือนละสองครั้ง ครั้งละ สองพัน ลูก จะมีพ่อค้าเข้ามารับผลผลิตในสวน ราคาผลละ สิบ บาท ซึ่งจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เดือนละ สี่พัน ลูก คิดเป็นมูลค่า สี่หมื่น บาท ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง และยังขยายผลสู่เกษตรกรในพื้นที่ข้างเคียง